อะเอาไง
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้ผมเลยเปิดแล้วมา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 แล้ว
มาตรงพี่นะมา
เฮ้ย
ตาย
ทำไมกูตายแล้วอ่ะมันค้างอ่ะ
มีแล้ว
อู้
โทษโทษ
ไอ้ตายง่ายเกิน
ตัดอยู่ตัดอยู่ตัดอยู่
เอาเพื่อนขึ้น
ครบหน่อยครบหน่อยกูชุบกูชุบครบหน่อยเอ้ยรีเพื่อนหน่อยดีรีเพื่อนหน่อยดีใครว่างๆอ่ะโหลดรีเพื่อนหน่อยพี่กูชุบอยู่กูชุบอยู่จะเสร็จแล้ว
เอาคนชุบคนชุบเอาคนชุบ
ตื่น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 รีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อย
เจ๊ไม่ยาอ๋อเฮียตาย
กูชุบพี่จอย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 ครบหน่อยครบหน่อยกูชุบพี่จอย
ตื่นชุบเพื่อนดิใคร
ตายตายตาย
เล็กหน่อยเล็กหน่อย
ใคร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 ตื่นชุบเพื่อน
ตาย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 
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
เฮ้ยมีดมีตัวชุบ
ชุบอยู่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 
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่เอ้ยให้ไม้ให้มีเล่นให้มีเล่นให้มีหน้าหลังให้มีหน้าหลังโหลพี่ช่วยเพื่อนหน่อยดิโหลโหลอย่าอย่าขอชุบพี่นะช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยเขาลุกขึ้นมาแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วอ้าวพี่กูเบียร์ตื่นไหมโอเค
อยู่กับกูอยู่กูตัวนึง
เอ้ยเอาเอ้ยมึงเห็นไหมเห็นพี่อาร์ตไหมน่ะช่วยช่วยพี่อาร์ตดิเฮ้ยเบลมาสวยน้อง
อุ้ย
พี่ขุนพี่ขุนไปพี่ขุนไปไอตีหัวผมไปเอาหมดทาย
ไม่มีดิ
สวยพี่สวยสวยใจเย็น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 
ยาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ สนุกมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ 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 โอ้ยผมวิ่งไปปุ๊บแตกเลยลุง
ครับ
โคตรอายอ่ะ
ต้องมีกันบ้าง มันก็ต้องมีเอาเอาหัวไปหม่งไม้กันบ้าง
วิ่งเข้าไปปุ๊บตายห่าแล้วกู ขอบคุณครับ ไปละ อะไรวะ back
หันมา
go back
เพื่อนหายหมดแล้วผมมัวแต่ปิดตัวชุบเหงาเลย
ขอบคุณครับว่า
เออแต่เมื่อกี้อาร์ตเสียบจังหวะสวยมากเลยนะ